วัยกำลังน่ารักนะคะ อะไรลูก เด็กๆกำลังเดินเก่งนะคะ คลอดเมื่อวันที่ 13 กันยายนนะคะ ได้ 15 วันแล้วค่ะ ลืมตาแล้วค่ะ เด็กหน้ามอมนะคะ หน้ามอมเล็บดำนะคะ กำลังรู้จักเล่นกันนะคะ น่ารักมากเลย กำลังเดินนะคะ เริ่มเดินเก่งแล้วนะคะ กำลังรู้จักเล่นกันนะคะ คอกนี้เกิดจากพ่อสีแดงแม่สีแดงเม็ดมะขามนะคะ สีแดงเม็ดมะขาม6ตัวจะมีสีดำออกมาตัวหนึ่งนะคะ เด็กหน้าดุ น้องกำลังเล่นกันนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เพิ่งลืมตานะคะ น้องลืมตาได้ 3-4 วันแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด็กๆนะคะ